รบกวนด้วยค่ะอ่ะ โอ้โห น้ำเพชร บอกเลยว่าเนืองแน่นมากๆ
ใช่แล้วค่ะเนืองแน่นมากเลยจริงๆ ตอบโจทย์มากวันนี้
จริงๆเนี่ยเรามีเกมให้เล่นหนึ่งเกมน้องเพชรน้องเตย
โอ้โห อ่ะยังไง
ใช่ อยากจะให้ทุกคนในเนี้ยได้มีส่วนร่วมในการเล่นเกม
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเรียกทุกคนมาเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะคะ
อ่า อืม อ่า
เอางี้เดี๋ยวขอสุ่มดีกว่าสำหรับคนที่จะขึ้นมาเล่นเกมกับพวกเรา
ค่ะ
3คน
สามคน
ใช
เราเลือกจากอะไร
่
ก็
ดีโง่เฮงไหมคะ
ให้เลือกจากธนบัตรของใคร
โอ
หา
้
ดิฉันดูละ
ลงท้ายด้วย เลข
ที่ออก
อันนี้ไม่ได้ใบหวยใช่ไหม
เอานี้ต้องเป็นแบงค์20 เท่านั้น
แบงค์ 20นะคะ
อ่า
อ๋อ บางคนบอกว่า อ๋อ ไม่เคยพกแบงค์20พกแต่แบงค์พันเอามาให้เราได้นะคะ
ถือว่าอดไป ลงท้ายด้วยเลข 9ละกันแบงค์
เก้า
เลข 9
20เดี๋ยวเพิ่งลุกมานะคะ ชูมือไว้ก่อนนะชูมือไว้
มีอีก ไม่งั้นเดี๋ยวจะขึ้นมา
Oh my
ก่อน
เยอะเลย
goodness
ใช่ใครที่มียืนขึ้นก่อนค่ะ ใครที่มียืนขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคัดอีก
9แล้วอะไรอีกคะพี่ฟ้า
เลขต่อไป แบงค์20ลงท้ายด้วยเลข 9ยืนเลยนะคะ
จิปโปว่าไงจิปโป
เลขต่อไปสำหรับคนที่ยืนอยู่นะคะ ขอเป็นเลข5ค่ะ
วู้
เลข 5
ห้าเกา
สำห้ รับคนที่ยืนอยู่นะคะสำหรับคนที่ยืนอยู่
ใครไม่ใช่นั่งลงเลย
อย่าขี้โกงนะคะอย่าขี้โกง
ตอนนี้เหลือกี่คนคะเราขอแค่3ท่านเท่านั้น
59 ตอนนี้เหลือ
เหลือถึง 3ไหม
หนึ่ง
1แล้วด้านหลัง 1
ยกมือค่ะยกมือขึ้น2 3 4 5 6 7 8 9 10
ยังไงคะยัง
ทั้งหมดกี่คนคะ
11 12อีก
ไง
มันยังไม่ได้ยังต้องอีก1เลข
หนึ่งเลขไหม
เอาอีกค่ะ
9 5 แล้วก็ขอเป็นเลข7ค่ะ
7 9 5 7
<laughs> เห็นคนนั่งแล้ว1
957งวดหน้าเจอเลย
9 5 7ฝั่งนี้มีหนึ่ง
ถ้ามียืนเลย
Oh my goodness
1 2 3 4
ยืนเลยค่ะยืนเลย
เอาใครยืนเร็วได้นะตอนนี้ถ้า
5
6 ยืนเลยค่ะสำหรับใครที่มีนะคะ
มี
ตอนนี้มี6ท่านพี่ฟ้า
อ่ะ
มี6ท่าน อีกหนึ่งเลขไหม
6ท่านตอนนี้เหลือผู้โชคดีแค่6ท่านใช่ไหมคะ
อ่ะคัดอีกค่ะ
6ท่านงั้นขออีกเลขหนึ่งในธนบัตรนั้นต้องมี
ยังไง
ค่ะ
เลข1ละกันค่ะ
เลขหนึ่งค่ะเลขหนึ่ง
9 5 7 1
คุณพี่เสื้อสีชมพูนะคะและคุณพี่เสื้อ
2
Grand Fan Meet
3 4
คนไหนคะ
ฝั่งนี้ 1
อ่ะเชิญค่
2
ชูมือขึ้นเลยนะ
ะ
3 4 5 6 7อันนี้ทำไมเพิ่มขึ้นมาเถอะ
คะ
ไหนเอ่ย ไหน
1 2 3 4 5 6
หนึ่งท่านเชิญค่ะ
7
แล้วก็ท่านนี้ค่ะใช่ไหมมีเลข1ด้วยใช่ไหมลูก
เรียนเชิญขึ้นมาเลยค่ะ
อีกขออีก1คนค่ะวิ่งมาเลย
จริงๆให้ขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวปลาน้อยออกไหม
โอน้อยไหม
ใช่
ทำไมต้องปลาน้อยอ่ะ
ปลาน้อยออก
เออ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
เชิญเลยค่ะผู้โชคดีอ่ะพี่ฟ้าระวัง
อ่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลย
ใช่ค่ะในหนึ่งใบนะคะไม่ใช่หลายใบนะคะ
โอเค อ่ะสี่ท่านก็ได้ไม่เป็นไรค่ะสี่ท่าน
อ่า
อ่ะ ทั้งหมดเป็นกี่ท่านเอ่ย1 2 3 5
4 5
มีอีกไหมคะ อ่ะ
มีอีกไหม
งั้น
6
เอ่ย
จับคู่เป่ายิงฉุบให้เหลือแค่3คนพอดี6คนใช่ไหม1
ค่ะ
2 3 4 6
เดี๋ยวรอคุณพี่อีก แป๊บหนึ่งนะคะกำลังเดินมาเลยนะวะนะคะ
เดี๋ยวจะให้เป่ายิงฉุบแล้วก็ให้เหลือแค่
อ่า
คู่ละคน โอเค
โอเคโอเค อ่ะ
มา2 4 6โอเค8 คนนะคะ 4 คู่นะ
โอเค ครบถ้วนนะคะอ่ะรอคุณพี่
9 คน
อ่ะ9
อ่ะหันหน้าเข้าหากันเนาะ
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งจะได้ครบ10ค่ะ อ่ะ10 แล้วนะ
10แล้วนะ 2 4 6
อ่ะหันหน้าเข้าหากันเนาะ
อ่ะ จับคู่เลยค่ะแล้วก็
ยัง เอายังคะ โอเค
ขาดคนหนึ่ง อ่ะวิ่งมาเลยค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านหนึ่ง
โอเคเรียบร้อยครบคู่แล้วค่ะ
เรายังจะไม่บอกนะว่ามันคือเกมอะไร
ใช่ไหม
เริ่มนะคะเดี๋ยวเราจะนับ
ครบยังคะครบแล้ว
ครบแล้วครบ10แล้วนะคะ
อ่ะโอเคครบแล้ว
หันหน้าเข้าคู่กันค่ะ
ฟังนะคะฟังนะคะผู้แข่งขันทุกท่านนะคะชีวิตของคุณอยู่ในกำมือของพวกเรา
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
เพราะนี่คือเกมโกโกวากีซื้อสิมิดา
ขอร้องเนาะไม่ได้เล่นแล้วล่ะอ่ะยังยิง
<laughs> อ่ะโอเค
เอา
ยาว
เอาเลยเหรอ
รอบเดียวค่ะรอบเดียวเลย
ปักกระเป๋ายิงชุบ
เป้าเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ได้หรือยังคะแล้วได้ผู้ชนะหรือยัง
พวกเธอเป่าทำไม
อ่ะใครชนะยกมือขึ้นค่ะ
อ่ะ โอเคส่วนท่านไหนที่แพ้นะคะเดี๋ยวขอแบบ
กลับบ้านไปเนาะเอาลากกระเป๋าจากบ้านอะคาเดมี่
กลั บที่นั่งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องขอประทานโทษด้วยนี่ค่ะ
อ่ะเสมอต้องเป่า
อ่ะอีกเป้าหนึ่ง
อีกรอบ
ใหม่ค่ะ
ค่ะ
นะคะยังยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิง โอเคกลับบ้านสวัสดีค่ะ
แสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่ได้เข้ารอบด้วยนะคะ
อ่ะโอเคถามก่อนอย่างนี้ว่า5ท่าน ถ้าอยากจะเล่นเกม ใน10คนนี้อยากคู่กับใครคะ ถามที่คนแรกเลย
Oh my goodness เป็นไปได้เป็นไปได้
เกมจับคู่ปะเนี่ย
อยากคู่กับใครคะ
อิงฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเขาใส่เสื้ออิงฟ้ามา
เออ มันจังอ่ะ
จะไง
อ๋อใช่
มันจะไง
อ่ะไฮดี้1
อ่ะไฮดี้ชาลอต
ชาลอตค่ะ
ชาลอต พี่อิงฟ้า
อ่ะได้ซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำได้ไม่
ซ้ำได้
อ่ะ
เป็นไรเกมนี้ก็คือเกมจ้องตาค่ะ
จ้องตาก็แล้ว
ยิ้มให้ก็แล้ว
ไม่เห็นมีวี
ซึ่ง ถ้าชนะได้กอดเลย
หมด
โอ้
ใช่
โห
และคุณต้องเล่นกับคนที่คุณเลือกเมื่อกี้นั่นเอง
ได้กอด โอ้ my goodness
<laughs> สู้ไหม
ตัวเริ่มเหลืองแล้วพี่ท่านนี้
ใช่ น้ำเพชรเป็นกิจกรรมที่เราไม่ได้รู้มาก่อนเลย
ขอแอมโมเนียค่ะ ไม่รู้พี่ฟ้าคิดเองเมื่อกี้นะคะอ่ะ
คิดสดยิ่งกว่า
มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยคุณ
ค่ะ
ใช่
พี่กับไฮดี้ใช่ไหมจับคู่ไฮดี้
อ่ะ เอาคู่ไฮดี้ก่อนก็ได้เชิญเลยค่ะ
ไฮดี้ค่ะเลิกหัวล้อก่อนมานี่ค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะ
เชิญข้างหน้านะคะ
ตรงนี้เลย
อ่ะ
อ่ะ top 10 ถอยมาหน่อยนะจ๊ะ
ใจเย็นๆนะไฮดี้ อ่า
จ้องตาอย่างเดียวนะคะ
มาจ้องด้านบนได้นะคะ
อ่า
โอเค
ยังไง
มาขึ้นมาข้างบน
ใครยิ้มหรือว่าหลบสายตาก่อนแพ
อ่ะขึ้นมาดีกว่า
ไม่ต้องถอด
้
ถอดแมสเหรอ
เราระยะห่างได้
อ่ะนับนะคะปอใหม่จะนับ
เว้นระยะได้ค่ะ ไม่ต้องหยอกล้อค่ะ แค่จ้องอย่างเดียวเลย มีซาวดนตรีไหม
อ่ะเริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง
เริ่มเลย5 4 3 2 ไป
โอ้โห
ถ้าจะ
ไม่มีใครยอมใครโอ้โห
เขาให้จ้อง อันนี้นึกว่าแข่งเต้น
ขอโทษนะตรงนี้ไม่ใช่ข้าวสารนะไฮดี้
<laughs> ย้ำว่านี่คือเกมจ้องตานะคะอย่าคิดไปอย่างอื่น
เห็นทั้งคู่อ่ะ
ใครก่อนคะเมื่อกี้ใครหัวล็อกก่อน
เอา
ดี
ไฮดี้หัวล็อกก่อน เฮ้ยไฮดี้มันไม่ได้ปะ
กอดเลย
พี่ได้กอดเลยอ๋อ
กอด ซีนหวานจับใจนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณไปที่คู่ต่อไป
อ่ะ สำหรับคู่ต่อไป
อ่ะชาลอตครับ
คู่ชาลอตไหมชาลอต
กลับมาค่ะ กลับมา โอ้โห บอก
ยังไม่ทันเริ่มก็หลบสายตาแล้ว
บอกเลย
ห้ามหลบสายตาและห้ามยิ้มนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ
โอ้โห
โอ้ว้าวยิ้มแล้ว
โอ้ my god ใครจะกล้าต้านใครจะกล้าต้าน
ไม่คุ้มเลยคุณพี่ ไม่คุ้มเลย
อ๋อแต่ว่าก็ได้
กอดกัน
เราว่าได้กอดเนี่ย
กอด
คุ้มละคุ้มละจริงๆ
เราก็หลอกล่อให้ขึ้นมากอดแค่นั้น
แสดงความดีใจด้วยนะคะอ่ะคู่ต่อไปค่ะ
อ่ะมาค่ะ คนไหนเอ่ยหายไปแล้ว
จึงใจมากอ่ะเรียนเชิญตรงกลางเลยนะคะเรียนเชิญค่ะคุณพี่
เชิญด้านนี้เลยฮะ
เริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง
คุณจีน่านับเลยคุณจีน่านับ
3 2 1
พูดดีๆไม่เป็นเนาะ โอ้โหเธอ
ยิ้มละยิ้มตั้งแต่เริ่มเลย
เห็นป่ะเธอไม่มีใครต้านนางได้
เอ๋
ไม่พี่เขาบอกว่าพี่ไม่ได้ยิ้มพี่ฟันทูน
หรอก นี่บูลิจี้เหรอ
อ่า
ไม่ กอดกันนะคะกอดกัน
โอเคแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
คนต่อไปเลยค่ะ
คุณพี่ต่อไปเอาแอมโมเนียไหมคะ หรือไง
เริ่มเลยมาเลยค่ะคุณพี่
อ๋อโอเค
สู้เขานะคะคุณพี่คะ
โอเคค่ะ สู้ๆนะคะ
<laughs>
น้ำตาไหลเลยคุณพี่เขาน้ำตาไหลเลย
นับนะคะ3 2 1ค่ะ โอ
โอ้ยเอ็น้ดูมากเลย
ย อ่า
คุณโอ้ยถ้าฉันเป็นแฟนคลับเขาฉันก็ร้องไห้
นี่คือรายการวันนี้ที่รอคอยนะ <laughs> โอ้ขอบคุณมากนะคะน่ารักมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านต่อมาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ โอเคนะ ambulance ไหมคะ
สู้เขาค่ะสู้เขาตอนนี้ไม่มีใครต้านคุณอิงฟ้า
โอเค
ใช
ได้แล้วนะคะ
่
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ3 2 1
พี่ต้องสู้
คุณพี่สู้
ฮึบไว้พี่ห้ามยิ้มเด็ดขาด
คุณ เขาจะยิ้มเพราะหล่อนเนี่ยแหละ
เก็บไว้ หยุด สู้เขา
สู้
เก่งมากต่อไปโอ้หมาย
สู้ โอ้ย
โอ้โห
ห้ามยิ้ม
ช็อต
เอาห้ามยิ้ม
นี้กูตาย
ฮึบโอ้ my god ห้ามยิ้มห้ามยิ้ม Oh no Oh no
อย่าให้เห็นฟัน
อย่าถอยค่ะอย่าถอย
พี่เดินเข้าเลยค่ะเป็นหนูหนูเดินเข้าแล้วนะ
จริงอย่ายอมอย่ายอม
เดินเข้าไปเลยพี่
นี่ฉันเล่นเกมนี้ไม่ได้เพราะว่าฉันหุบปากไม่ได้
ตำแหน่งอยู่ไม่นาน
พี่ทำได้
ไม่แต่ใดๆคือจีน่าเชียร์มวยอยู่เหรอ งงมาก
ไม่ละข้างๆอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ยเขาไม่ยอม
เดี๋ยวเราอาจจะต้องตัดเวลาเพียงเท่านี้
โอ้หมาย ต้องมีรางวัลให้แล้วแหละ
เธอถ้าเป็น
พี่อิงฟ้าก็ไม่ยอมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ฉันบอกเลย
เอ้
เราเริ่มแล้ว
ย
เตรียมยาดมด้วยค่ะ
อย่า
พยาบาล โอ้ my god
อย่าอย่าอย่า
โอ้ my god
อย่าอย่าอย่า
อย่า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 
อย่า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 
อย่าอย่าอย่า
โอ้โห เอาละครับท่านผู้ชม
ปริ่มแล้วนะตอนนี้
จ้องตาก็แล้ว
ยิ้มให้ เดี๋ยวขอเก็บข้างๆ
มันเห็นมีวีแวว เฮ้ย
เดี๋ยวไปนอนก่อนนะทุกคนไป
เสร็จแล้วเรียกด้วยนะคะ
เสร็จแล้วบอกนะ
มีฝ่ายแพ้สักทีนะคะ
โอ้โหเก่งมากจริงๆเก่งมาก
คอนแทคเลนส์พี่ฟ้าแห้งแล้วนะคะขอน้ำยาด่วนเลย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเป็นเกมดีๆอีกหนึ่ง
ขอบคุณมากจริงๆอ่ะพี่ฟ้าเชิญทางนี้เลยนะคะอ่ะนะสำหรับกิจกรรมของเราเนี่ยมันจึ้งใจ่
ใช
มากเลยน้ำเพชร
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเอาละค่ะในตอนนี้นะคะเราเนี่ยจะมี1ใน 10 คนนี้นะคะที่จะมาร้องเพลงโชว์กัน
โอ้
นี่พูดเลยว่านี่อุบไว้ก่อนเพราะอะไรนะ
จริงๆต้องบอก จริงๆต้องบอกงี้ก่อนเตยว่าจริงๆตารางกิจกรรมของการ meeting เนี่ยเกมมันจะเยอะมากกว่านี้แต่เนื่องด้วยว่าวันนี้เนี่ยเป็น
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ครั้งแรกด้วยแล้วพวกเราก็ตื่นเต้นด้วยนะคะมันก็เลยค่อนข้างที่จะกระชับนิดนึงเนาะแต่ว่าทุกคนยังอยู่ถึงตอนงานหมอลำไหมคะ
อ่าฮะ ค่ะ
อยู่นะคะ
น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวมาม่วนกันต่อนะคะ
ชื่นใจ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะมีหนึ่งในนี้
เก ส
เดี๋ยวจะมีการร้องเพลงนะคะ แต่ที่สำคัญเลยกิจกรรมแบบนี้เรามีอีก
ใช่ค่ะ
3 ภาคด้วยกันนะคะ ใครที่สนใจสามารถจองบัตรได้ที่แฟนเพจ Miss Grand Thailand นะคะ ซึ่งตอนนี้บัตรใกล้จะหมดแล้วรีบๆกันเข้าไว้เลย
ใช่ค่ะ และเราจะไม่รีรอให้เสียเวลานะคะ ขอเชิญนะคะ กิจกรรมสุดพิเศษการร้องเพลงนะคะ
ค่ะ
จากคุณชาเลส
ชาเลสชาเลสอาเซ
สเต น
ไปค่ะ เดี๋ยวเชิญ10 คนนั่งพักก่อน
โอเคค่ะ
เพื่อนๆเป็นแดนเซอร์ได้ โอ้โห
เพื่อนๆนะคะ
เหมือนลูกลิงกันเลยตอนนี้
ใครใครอยากเป็นแดนเซอร์เป็นนะคะ ใครใครนั่งพักนั่งพักค่ะ
โอเค เดี๋ยวระหว่างที่ชาลอตร้องเพลงนะคะเดี๋ยวระหว่างที่ชาลอตร้องเพลง เดี๋ยวสาวๆ ทุกคนจะลงไปข้างล่าง ใครอยากขอถ่ายรูปก็ถ่ายรูปได้เลยนะจ๊ะ
ช่วยขึ้น
ขึ้นอะไรอ่ะ
อันนี้ร้องสดเหรอ
ไม่ต้องลุกจากเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหานะ ด้านล่าง
โอเคค่ะดนตรีพร้อมไหมคะ
อะไรอะไร เอาอีกแล้วโอเค
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยวจะเป็นกำลังใจให้ชาลอตตรงนี้โอเคชาลอตพร้อมไหม
พร้อมแล้วนะคะ ชาลอตพร้อมแล้วนะคะ
ฉันเคยเกลียโอเคนึกว่าร้องสด
ไม่พอแต่ก็ทำดีที่สุด
ขอบคุณมากเลยเพลงเพราะๆจากคุณ
วันนี้เต็มอิ่มไปด้วยความอบอุ่นจริง ๆ นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนขอบคุณมากๆเลยที่แบบเป็นกำลังใจให้สาวงามทั้ง
ใช่ค่ะตอนนี้
10 คนแล้วก็เราสองคนตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะบอกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุน
จะหนีไปอยู่ข้างๆซะหน่อย
จากบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลแล้วก็แฟนคลับทุกๆ
ถูกต้องค่ะ
คนเลยใช่ไหมคะ
รวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะคะอ่ะตอนนี้นะคะกำลังรอ
ค่ะ ค่ะ
top 10 ของเรานะคะ ขึ้นมายืนก่อนนะคะ ตอนนี้ขาดใครเอ่ยนะเพชร
ไฮดี้ยังไม่มานะคะ
ยังดีดายอยู่นะคะอ่ะ
เดี๋ยวให้ชาลอตร้องเพลงรอ อีกเพลงหนึ่งที่เขาอยากจะโชว์มานานแล้ว
ไฮดี้คะ
ในงานแกร็บวันนั้นแต่เขาลืม
ไฮดี้ฝากของก่อนนะคะ
ไปเตย
อ่ะระหว่างรอเนาะน้ำเพชรอะไร อยากร้องเพลง
ไม่มีคนบอกว่าอยากได้ยินชาแก้ตัวเพลงนี้แค่ท่อนฮุก
ได้
เธอมาทำให้ละลาย โดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม มองภาพของเธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันด้วย เธอเชื่อฉันด้วยนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
โอเคพอ ขอเสียงตบมือค่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวนะตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่า ตั้งใจจะร้องให้ใครหรือเปล่านะ
และ อุ้ย อ๋อเชือดได้นิ่มๆเลยเนาะพี่ฟ้าเนาะว่าไหม
ใช่ค่ะ ถึง <laughs> พอเนาะ
ต่อไปในช่วงท้ายนะคะอยากจะถามทุกคนเลย10คนนี้ว่ามีอะไรอยากจะบอกแฟนๆกันบ้างไหมเอ่ยเริ่มที่พี่
ถูกต้องค่ะ
น้องมาลัยก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ก็อยากจะอันดับแรกเลยนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาหาพวกเราในวันนี้ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของพวกเราหมดเลย ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มอบความสุขให้พวกเรา แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ พวกเราก็ได้ทำหน้าที่ของพวกเราให้ดีที่สุดให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะคะ แล้วน้องก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆนะพี่มาลีค่ะ
โดนล่ากมาอยู่ตรงนี้จนได้ <laughs> ยังขำอีกละ
สีตายังไม่เฟดเนาะโอเค
ขอบ <laughs> ขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ทุกๆด้อมที่ support เราทุกๆคนที่รักพวกเราที่มาบางคนอยู่กับเราทั้งวันเลยเนาะก็ขอขอบคุณจริง ๆ ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ ขอบคุณที่ทำให้เป็นรอยยิ้มของพวกเราเป็นความสุขของพวกเราและพวกเราก็จะเป็นความสุขเป็นรอยยิ้ม แล้วก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนไปนานๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากนะจ๊ะ
ท่านต่อไปได้เลย
พี่บิวตี้
อันนี้
อันนี้ขอพูดจากใจเลยดีกว่าค่ะ ก็คือว่า พี่เป็นคนที่แบบว่ามีด้อมแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าดีใจที่หลาย
ค่ะ
ๆ ด้อมเนี่ยก็แบบเอ็นดูพี่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่มามอบรอยยิ้มมอบเสียงหัวเราะมอบกำลังใจให้กับบิวตี้ในวันนี้นะคะ แล้วก็บิวตี้สัญญาค่ะว่าต่อจากเนี้ยบิวตี้จะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกคนทุกคนเหมือนกันนะคะไม่ว่าทุกคนอยากจะได้อะไรนะ ถ้าไม่ใช่ดาวกับเดือนนะ บิวตี้จะหาให้ทุกคนได้ทุกอย่างเลยบิวตี้สัญญาค่ะ
เออ อยากได้ออดี้ชาลอตบอก
พี่บิวตี้มีสัก200ไหมคะ
พี่บิวตี้นอนหรือยังคะ
นอนหลับเรียบร้อยแล้วไม่ตื่นแล้วลูก
<laughs> ต่อไปคุณพี่ชมพู
ค่ะก็เหมือนที่บอกไปนะคะว่าขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลย รู้ค่ะว่าทุกคนรักพวกเราและอยากจะบอกเหมือนกันว่าพวกเราเองก็รักพวกคุณเหมือนกัน ก็ขอขอบคุณอีกครั้งและอีกครั้งจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้หายเร็วๆนะคะ อ่ะชาลอตอเซน
ไม่พูดเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะคุณชาลอต
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เสียสละเวลามาหาพวกเราในวันนี้ แล้วก็คอยติดตามผลงานของพวกเรานะคะ ก็ขอบคุณจริงๆ
ร้องเลย
ไม่ได้ร้องไม่ได้ก็
เอาเหรอ
ไม่รู้จะพูดคำไหนที่มันยิ่งใหญ่กว่าคำว่าขอบคุณนะคะ แล้วก็รักทุกคนมากๆ And I know that there's international fans today. Thank you so much for coming to see us and supporting all of us. I know that it's a long distance, and I hope that to everyone one day we could meet each other. We will be your happiness forever. Thank you.
โอ้
โหน้ำตาจะไหลเลยนะเพชร
จริงเหรอ
ฟังไม่ออก
นึกว่าซึ้ง
อ่ะคุณจีน่าก่อนเลยค่ะ
ก็เขาพูดไปหมดแล้วอะเหลืออะไรดีก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยทุกด้อมที่มาหาพวกเราทุกคนทั้ง 10 คนในวันนี้นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับเวียดนามด้วยนะคะ Cảm ơn nhiều Cảm ơn Vietnamese fans thank you for all the support นะคะ ขอบคุณมากจริงๆ เขาเดินทางมาคนเดียวด้วย แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่เขาก็สู้มากๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป แล้วก็เอ็นดูแล้วก็รักพวกเราไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมาก
มาริมาสุภัทราเกลี้ยง
ขออนุญาตให้หนูดีก่อนได้ไหมตอนนี้พยายามแบบกลั้น
กลั้นเหรอ
จะไม่ไหล
กลั้นอะไรตอนนี้
เกลี้ยงกลั้นละตอนนี้
ห้องน้ำไหม
ใจเย็นๆ
อ๋อ น้ำตา น้ำตา อ่ะ ให้หนูจี้เหรอ
พูดเลยก็ได้ ไม่ก็คือแบบ
พูดออกมาเลย
กรีดออกมา กรีดมันออกมา
อย่ามองหน้า
เอ็นดูนะ
แม่จะร้องจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรมากมันจะดีขึ้น มันจะโอเคขึ้น
มันจะโอเคขึ้น บอกแล้วอย่าหันหอม
กินรักแร้ใครหรือเปล่า
มาริมาเป็นกำใจ เพื่อนเอาทิชชู่ที่ใช้แล้วมาให้ด้วย
ไม่รู้จะร้องหรือจะขำดี ก็
คนจะซึ้ง
อยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนคือแรงผลักดันของพวกเรา
มาเก่งมากมาเก่งมาก ไฮดี้อยากบอกยังไม่ทันพูดเลยน้ำตาปืน
ไม่คือแบบ มันเป็นครั้งแรกของแฟนมีตติ้งแล้วเราเห็นว่าทุกคนแบบ ใส่ใจเรามากขนาดนี้คือบางคนไม่ได้มาแต่พยายามอยากจะมาก็บ้านใกล้เรือนเคียงบางคนก็แบบอ่ะไปดักเจอที่ภาคใต้บ้าง ภาคเหนือบ้าง ภาคอีสานบ้าง มาภาคกลางบ้าง บินมาจากต่างประเทศบ้าง มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
มันอบอุ่นเนาะ
มันอบอุ่นแล้วมันล้นออกมาโดยที่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะก็ อยากจะบอกทุกคนว่าขอบคุณมาก ๆ นะคะ ทุกกำลังใจทุกคนที่มาและทุกคนที่ไม่ได้มาคือกำลังใจของมาและของทุกๆคนในนี้ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้มาริมาหน่อยนะคะ
จริงซึ้งจริงจนพี่แป้งก็ต้องร้องไห้นะคะตอนนี้
หนูดีค่ะหนูดี
อ๋อไม่ใช่คอนแทคเลนส์แห้ง
เป็นไรลูก
แล้วหนูดีจะต่อยังไงมาริมามาขนาดนี้
หนูดีบอกไปไม่ถูก
บิ้วมาขนาดนี้แล้ว ค่ะก็ หนูก็มีด้อมเล็กๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่า
อ่า
<laughs> เฮียไม่เล็กนะ
วันนี้ เอ็นดูอ่ะ
อีนางพิรมน
ในคางคกขึ้นหัว
มีอะไรเจียมเนื้อเจียมตัว
ดูสิพอแล้วเนาะ
พอแล้ว เอาพอแล้วนะอย่ากบเกลื่อน
ค่ะ ค่ะก็หนูก็มีด้อมเล็กๆนะคะ แต่ว่าทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นด้อมพี่ฟ้าด้อมของพี่ไฮดี้หรือว่าด้อมใครก็ตามนะคะ ก็เอ็นดูแล้วก็รักแล้วก็ส่งรอยยิ้มมาให้หนูเสมอ แบบว่าเจอหน้าก็บอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เนี่ยแหละมันไม่มีอะไรมากเลยค่ะกำลังใจในการทำงานในการใช้ชีวิตไปแต่ละวัน มันก็มีแค่นี้แหละค่ะ คือแบบรอยยิ้มจากทุกคนที่ส่งมาให้หนู ขอบคุณที่รักกันอ้าวขำเฉย
เอาคำใช้เลย
โอเค โอเค ขอบคุณนะคะที่ดึงสติหนู ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ ค่ะ ไม่รู้ว่าอย่างที่พี่ๆบอกเลย มันไม่มีคำไหนยิ่งใหญ่ไปกว่าคำว่าขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ อยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักนะคะทุกคน
ขอเสียงปรบมือค่ะ และคนสุดท้ายไฮดี้หวังว่าเราจะไม่ผิดหวังในตัวคุณ
ก็กลั้นอยู่นะคะ พูดตามตรง เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามาไกลมากจริง ๆ กับทุกคนอะไรเงี้ยตั้งแต่เรายังมีคนแบบไม่กี่คนในด้อมจนมาถึงวันนี้ที่เราแบบถึงขั้นได้มีแฟนมีตกับทุกคนเงี้ยค่ะ รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ยังมีคนอยู่เคียงข้างกันกับเราเยอะขนาดนี้นะคะ ดีใจจริง ๆ แล้วก็ ดี้อยากจะบอกทุกคนด้วยว่าพวกเราถ้าทำอะไรผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะนี่เองก็เป็นแฟนมีตแรกของแกรนด์ของวงการนางงามด้วย แล้วก็ รักทุกคนมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนอยู่พวกเรากับพวกเราแบบนี้ไปนานๆ เรารู้สึกอบอุ่นมากๆ ที่ทุกคนคอยให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะ เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแบบนี้ต่อไป แล้วก็ทำให้ทุกคนยิ้มแบบนี้ต่อไปรักนะคะ ทั้งด้อมพลังใบแล้วก็ทุกด้อมเลยขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือความในใจนะคะ
เก่งมากแซ่บอ่ะ
ตอนนี้ก็คือน้ำตาซึมกันเป็นทั้งขโยงแล้วล่ะ
ซึมเป็นส้วมเลยตอนนี้นะคะ
ซึมเลยนะ ตอนนี้นะคะอ่ะและสุดท้ายนี้เนาะ
อ่ะปิดจบ
สุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนก็อยากให้พิงฟ้าเนี่ยฝากถึงกิจกรรม Grand Fan Meet ในรอบต่อ ๆ ไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ ในรอบต่อๆไปเนอะน่าจะเป็นที่สุราษฎร์นะคะ วันที่ 11 ที่จะถึงนี้นะคะ
อ่า
ก็อยากจะเจอทุกคนเหมือนกันค่ะ แล้วก็กิจกรรมในการเล่นเกม หรือว่ากิจกรรมที่ทำร่วมกันแน่นอนว่ามันจะเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนวันนี้เนี่ยถ้าหากว่ามันมีอะไรผิดพลาดประการใดไป อย่างที่น้องดีบอกก็คือ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอบคุณทุกคนค่ะที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
คนรักเยอะแยะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนาะ ทุกคนเนี่ยก็อบอุ่นมาก ๆ เลยอ่ะ
ใจจริงไม่อยากร้องเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปงานต่อนะคะ แต่ว่า ดีใจค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่ ดีใจมาก ๆ ที่แบบแม้กระทั่งจบการประกวดไป แต่ว่าทุกคน ก็ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือนะคะ ดังขึ้นอีก
คอแตกแล้วตอนนี้ นะคะเราก็ซึ้งใจแทน
ใช่ซึ้งใจพูดไม่ออกตื้นตันมากเลยอยากมีกับเขาบ้าง
ทุกคนเลย เพราะว่าเรา ก็มีจริงๆวันนี้นะคะ
ใช่
ก็เยอะแยะเลยขอบคุณมากๆที่มา
อะหยอกหยอก
support พวกเราทุกคนในวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับการจัดงานในวันนี้นะคะ จะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์หลักของเราในวันนี้ค่ะ สำหรับแบรนด์แรกค่ะ ผลิตภัณฑ์นางงามค่ะ
The MGI Fashion and Accessory
Miss Grand Coffee
น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสตาอิงฟ้า by Miss Grand
น้ำดื่มฮิมาลัย
Ally Intensive Tone Up Body Lotion
เวเนเวเนกา
Wing White Intensive Serum
สายการบินไทยเวียดเจ็ต
และอย่าลืมนะคะสำหรับกิจกรรม Grand Fan Meet นะคะ เราจะพบกันอีก 3 ภาคนะคะ โดยเรานะคะจะไปต่อกันที่ภาคใต้นะคะ
ค่ะ
วันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ ที่สุราษฎร์ธานีณเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีเวลา 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และภาคเหนือวันที่ 16 กรกฎาคมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ Central เชียงใหม่ Airport นะคะ เวลา 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มนั่นเองค่ะ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ วันที่ 24 กรกฎาคม ที่ขอนแก่นเซ็นทรัลขอนแก่นบริเวณหน้าขอนแก่น นะคะ เวลา 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มค่ะ
และซึ่งทุกท่านนะคะสามารถ CF บัตรได้เลยที่หน้าเพจ Miss Grand Thailand นะคะ ต้องขอย้ำว่าตอนนี้บัตรใกล้หมดแล้ว ใครที่สนใจรีบ CF เลยค่ะ
และแน่นอนนะคะสำหรับช่วงเย็นนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับงานนะคะ Press Conference Miss Grand Thailand นะคะ 2023 เวลา 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ประตูจะเปิดเวลา 6 โมงเย็นนะคะ บัตรเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 200 บาทนะคะ สามารถซื้อบัตรได้บริเวณหน้าทางเข้าได้เลยค่ะ และเราจะมาต่อเนื่องกันด้วยกิจกรรมนะคะ เป็นโชว์จาก Miss Grand X เสียงอีสาน มันกันแบบต่อเนื่องยาวๆไป 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนครึ่งไปเลยค่ะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดหน้าที่ของพวกเราสองคนแล้ว ดิฉันน้ำเพชรอิสรีธารากุลพิพัฒน์
และใบเตยอักษรเบญจนิรัตน์ขอขอบคุณแฟน ๆ ทุกท่านค่ะ และพบกันใหม่กับงาน Grand Fan Meet ครั้งต่อไป พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งลุกไปไหนนะคะ เดี๋ยวขอแบบเซลฟี่ด้วยกันก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
มา
ถือไหวไหมปอไหมจะนับนะคะ